นตุโน มาลาดอกไม้หอมขอนอบน้อมสาพันโย แปดคู่น้องทั้งหลายไหวในกลององค์พระธรรม องค์นำคือพระสงฆ์ทรงทันไว้น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมพระนมไหว สู่นิกร ดอกซ้อนฉันถือมา ทางจำปา และกาลเกต วิเศษกาดังงาอินทวาและดาวเรือง